น้อง ก็มาไล่เหมือนเดิมแหละคนทำไร่นะ อันไหนที่มัน <coughs> ที่มันตามันยังไม่มียอดนะพี่น้องก็เอาบ่มไว้เหมือนเดิมแบบนี้แหละแบบที่ผมบ่มไว้นะ คลิปเมื่อวานที่ผมให้ดู อันนู้น ก็เปิดหน้ามันนะเปิดถุงดำให้ด้านหน้ามันเนี่ยมันโดนพระอาทิตย์มันจะได้ ยอดที่มันขาวเหมือนมันหมกทรายอ่ะพี่น้อง มันก็จะได้ โผล่ออกมาเห็นแสงแดดมันก็จะได้เขียวนะ เขียว มันก็จะได้ ส่องเคราะห์แสงได้ แล้วพี่น้องก็เอามา ทำแบบนี้นะพี่น้องเอามาทำแบบนี้ ทำแบบนี้มีแกบ ดิบแต่ว่าไม่ใช่ดิบนะแกบนานแล้วแกบ6 เดือนนะ แกบ6 เดือนนะผมหมักไว้เนี่ยหมักด้วยยูเรียไว้เนี่ย6 เดือน เอายูเรียหมักเพื่อให้เป็นแกบเก่านะ กับผสมกับทรายเนี่ย ใส่ ถุง 4x4 4x6 อะไรก็แล้วแต่เถอะพี่น้องเนี่ย สารพัดไว้ละ แล้วก็ทำกระบะ หล่อน้ำไว้นะพี่น้อง <laughs> จะได้ไม่ต้องรดน้ำทุกวันนะเรื่องของเรื่องนะเพราะว่าผมไม่มีเวลา ทุกวันมันถ้าอย่างเงี้ยโอกาสขาดเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยผมก็จะได้ไม่ต้อง ดูแลมันมากนะพี่น้องเอาขุดให้มันเป็นร่องลงไป เสร็จแล้วก็เอาถุงดำ มาผ่าออกมาแล้วก็ทำเป็นกระบะน้ำให้มันนะพี่น้อง เนี้ยแล้วก็หล่อน้ำไว้เลย เนี้ยอย่างเงี้ยมัน ก็ ยังไม่100%หรอกนะพี่น้องมันมีตายนะ มันมีตายไม่ต้องกลัวมันต้องมีตายในเนี้ยมันต้องมีตายแน่4 ต้น 5 ต้นอะไรไม่รู้แต่ละชุดละชุดอ่ะเพราะว่าผมทำมาหลายชุดแล้วนะ ตาย ครึ่งครึ่งก็มีตายค่อนๆก็มี เนี่ยก็เริ่มมาตายน้อยลงน้อยลงความรู้มันบังคับให้เราต้องรู้นะพี่น้องนะบังคับให้เราต้องรู้ว่าเราต้องอบมันนะต้องนี้อย่างนี้นะเมื่อก่อนผมไม่มี ขุดมาปลูกปั๊บเลยเสร็จหมดเหมือนกันไม่เหลือสักต้น เราเอามาชำ30ได้15ก็มีนะพี่น้องมันไม่แน่ไม่นอนหรอก เราก็เริ่มพัฒนาขึ้นไปเรื่อยแหละความรู้เราต้องเรียนรู้มันไปนะพี่น้องนะเนี่ยเกษตร เราก็ทนเหนื่อยเอาหน่อยคือเราไปขุดเอาเราไม่ต้องไปซื้อต้นละ50 บาทพี่น้อง ต้นละ50 บาทเราไปขุดเอาเองมาชำได้เท่าไหร่ก็ทำไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะ